สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับครูโก้อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป ห้า นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับครูโก้ก็จะมาสอนในเรื่องวิธีการแก้ปัญหานะครับอ่าอันดับแรกเลยนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่ สิบสาม นะครับอ่าเพื่อดูวิดีโอควบคู่ไปด้วยเนาะทีนี้นะครับการแก้อ่าวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราก็จะเรียนต่อเนื่องมาจาก อี พี ที่แล้วนะครับอ่า อี พี ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงหัวข้อที่หนึ่ง หัวข้อที่สอง ไปแล้วเนาะส่วน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่สามนะครับอ่าหัวข้อที่สามนั้นจะเป็นอะไรไปดูกันเลย อ่าสำหรับหัวข้อที่สามนะครับคือการขจัดนั่นเอง เขาก็ให้ความหมายไว้ว่าการขจัดเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาโดยหาความสัมพันธ์ของข้อมูลให้มากที่สุดใช่ไหมครับ แล้วพยายามขจัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป จนได้คำตอบที่ต้องการนั่นเองอ่าทีนี้นะครับครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูอยู่ในหนังสือนั่นแหละครับอ่าให้นักเรียนเปิดหนังสือมาด้วยเนาะทีนี้ตัวอย่างนะครับเขาก็บอกว่า อ่ามีนักเรียนเนี่ยสามคนชื่อ มดโหนงนุยอ่า แต่ละคนเนี่ยมีของอยู่สองอย่างใช่ไหมครับ ที่ไม่ซ้ำกันเลยคืออะไรครับ ดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ กระดาษวาดเขียน สีไม้ และกบเหลาดินสอนั่นเอง แต่ไม่ทราบว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของอะไรบ้าง เรามีข้อมูลดังนี้ ทีนี้นะครับก่อนที่ครูจะ พูดถึงข้อหนึ่งถึงข้อแปดเนี่ยเรามาดูข้อความด้านล่างข้อแปดก่อนเขาบอกว่าจากข้อมูลที่ทราบเนี่ยถ้าทำตารางการแจกแจง แล้วนำข้อมูลแต่ละข้อเนี่ยมาพิจารณาแล้วเขียนลงในตารางจะได้ดังนี้อ่ะทีนี้ครูอ่านข้อหนึ่งก็ให้นักเรียนดูตารางไปด้วยนะคะว่ามันจะตรงกันไหมอ่ะไปดูกันเลย ข้อหนึ่งเขาบอกว่ามดเนี่ยขอยืมยางลบจากเพื่อนเสมอ แสดงว่ามดเนี่ยมียางลบไหมครับ เราไปดูตรงตารางอ่ายางลบยางลบไม่มี แสดงว่ามดขอยืมยางลบจากเพื่อนเสมอ แสดงว่ามดนั้นไม่มียางลบใช่ไหมครับอ่าทีนี้ข้อสองเขาบอกว่าโหนงเนี่ยไม่ชอบใช้ไม้บรรทัดขีดเส้น คำว่าไม่ชอบใช้แสดงว่ามันมีหรือไม่มี แสดงว่าโหนงเนี่ยมีหรือไม่มีครับ ไปดูเปรียบเทียบตารางไม้บรรทัดอ่าแสดงว่าโหนงไม่มีไม้บรรทัดนั่นเอง ทีนี้ข้อสามหนุ่ยเนี่ยชอบใช้สีน้ำระบายสีภาพ แต่ มีสีไม้แสดงว่า หนุ่ยเนี่ยชอบใช้สีไม้ไหม ไม่ เพราะหนุ่ยเนี่ยชอบใช้สีอะไรครับ สีน้ำนั่นเอง ทีนี้สี่ โหน่งแบ่งกระดาษวาดเขียนให้มด แสดงว่าโหน่งเนี่ยต้องมีกระดาษวาดเขียนใช่ไหมครับ ถึงจะแบ่งให้มดได้ มีหรือไม่มีมาเปรียบเทียบตรงตารางเร็ว โหน่งมีหรือไม่กระดาษวาดเขียน อ่ะ โหน่งมีแต่มดไม่มีและหนุ่ยก็ไม่มีนั่นเอง ทีนี้ข้อห้าเขาบอกว่าหนุ่ยนี่ไม่เคยยืมกบเหลาดินสอของเพื่อนเลย แสดงว่าหนุ่ยนี่ต้องมีกบเหลาดินสอไหมครับ ไปดูที่ตารางกบเหลาดินสอ อ่า มีกบเหลาดินสอ แสดงว่ามดกับโหน่งไม่มีใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้ข้อหกเขาบอกว่ามดให้หนุ่ยนี่ยืมไม้บรรทัดขีดเส้น มดให้ยืมแสดงว่ามดต้องมีไม้บรรทัดนั่นเอง อ่ะ ไปดูตารางมีไหม อ่า ไม้บรรทัดมีแค่มดคนเดียวโหน่งกับหนุ่ยไม่มีนั่นเอง ทีนี้ข้อเจ็ดเขาบอกว่าโหน่งเนี่ย ยืม อ่า ขอยืมสีไม้จากมด แสดงว่าโหน่งไปยืมสีไม้จากมด แสดงว่ามดต้องมีสีไม้ใช่ไหม อ่ะ ไปดูตารางเปรียบเทียบ อ่า มดมีสีไม้ แสดงว่าโหน่งกับหนุ่ยไม่มีนั่นเอง ทีนี้ข้อสุดท้ายคือข้อแปด อ่า ข้อแปดเขาบอกว่าโหน่งเขียนชื่อตัวเองลงในยางลบ แสดงว่าของที่เราต้องการที่จะเป็นเจ้าของเราต้องเขียนลง อ่า ชื่อลงใช่ไหมครับ หรือว่าสิ่งของที่เราซื้อมาอย่างเช่นหนังสือ เราก็อาจเขียนชื่อเราลงไปใช่ไหมครับ อ่า เราก็ไปดูตารางว่าโหน่งเขียนชื่อตัวเองลงในยางลบ แสดงว่าโหน่งมียางลบไหม มีนั่นเอง แสดงว่ามดกับหนุ่ยไม่มี อ่า อันนี้ก็เป็นการขจัดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการขจัดเนาะ ทีนี้ครูก็จะมี แนวข้อสอบ โอเน็ต มาให้นักเรียนดูหนึ่งข้อ อ่า ไปดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไร อ่า อันนี้ก็จะเป็นแนวข้อสอบ โอเน็ต นะครับ เขาก็ถามว่าข้อใดเป็นการแก้ปัญหาโดยการขจัด อ่า ช้อย มีอยู่สี่ช้อย อ่า ข้อหนึ่งเขาบอกว่าการทำตามเงื่อนไข ข้อสองเขาบอกว่าการลองผิดลองถูก ข้อสามเขาบอกว่าการใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูล ข้อสี่การนำสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรถึงจะเป็นการขจัดครับ คือการนำสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนั่นเองเลยตอบข้อสี่ อ่า เหตุผลก็คือการขจัดนะครับ เป็นการนำสิ่งของที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป จนทำให้ได้คำตอบที่ต้องการนั่นเอง อ่า ทีนี้นะครับ วันนี้ครูก็มีหนึ่งใบงานให้นักเรียนทำเหมือนเดิม อ่า ใบงานจะเป็นยังไงไปดูกันเลย อ่า อันนี้ก็เป็นใบงานที่เจ็ดแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป ห้า นะครับ เรื่องวิธีการแก้ปัญหา ครูผู้สอนคือครูคณิตล่าเหลาหรือครูโก้นั่นเอง อ่า ทีนี้นะครับให้นักเรียนนะครับ มาดูคำชี้แจง อ่า คำชี้แจงนะครับ เขาก็บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์การแก้ปัญหาด้วยวิธีการขจัดจากตารางแจกแจงข้อมูล เจ้าของอุปกรณ์แล้วตอบคำถามดังต่อไปนี้ อ่า นักเรียนก็ดูตาราง แล้วนำ อ่า ข้อมูลต่างๆเนี่ยไปตอบคำถามเนาะ อ่า มาดูข้อหนึ่ง เขาบอกว่าการแก้ปัญหาโดยการขจัดมีความหมายว่าอย่างไร อ่า นักเรียนสามารถหาคำตอบได้จากหนังสือเรียน หรือจากข้อสอบที่ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้เนาะ อ่า นักเรียนก็ตอบมา ต่อไปข้อสอง เขาบอกว่าใครมีกบเหลาดินสอ อันนี้ครูน่าจะพิมพ์ตกไป อ่า ข้อสอง ใครมีกบเหลาดินสอ นักเรียนก็ตอบมา ข้อสาม เขาบอกว่าใครมีดินสอ อ่า นักเรียนก็ตอบมา ต่อไปข้อสี่ นักเรียนก็ดูข้อสี่นะครับ อ่า ข้อสี่เขาก็บอกว่าเมื่อต้องการใช้ยางลบใครควรต้องยืมยางลบจากเพื่อนและต้องยืมใคร อ่า นักเรียนก็ดูตารางแล้วก็ตอบมา ข้อห้า เขาก็บอกว่าใครไม่มีไม้บรรทัด อ่า นักเรียนก็ดูตารางแล้วก็ตอบมา ข้อหก ใครมีอุปกรณ์เยอะที่สุด อ่า นักเรียนก็ดูซิว่าใครมีอุปกรณ์เยอะที่สุด อ่า นักเรียนก็ตอบมา ทีนี้มาดูหมายเหตุกัน หมายเหตุเขาก็บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานอย่างใดอย่างหนึ่ง นักเรียนสามารถศึกษาได้ในหนังสือเรียน รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป ห้า หน้าที่ สิบสาม นั่นเอง หรือลิงก์ YouTube ที่คุณครูกำหนดให้ สำหรับวันนี้คุณครูมีเพียงเท่านี้ ถ้าใครสงสัยในข้อไหนหรือจุดไหน สามารถสอบถามคุณครูได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย